ข้อที่
โอเค
ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเรา involve in collision collision แปลว่าการชนกันใช่ไหมคะ ถ้าเรามีส่วนร่วมในการชนกัน
Collision Collision แปลว่าชน
ในขณะที่เราขับนะคะ What first thing you must do? สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไร Call someone you know to ask for advice โทรหาใครสักคนหนึ่งเพื่อถามขอคำแนะนำหรือ stop at the scene of the accident คือหยุดอยู่ที่จุดเกิดเหตุ accident อันนั้น หรือ carry driving ขับต่อไปไม่ต้องสนใจใคร หรือโทรหาบริษัทประกันเอาอะไรดี first thing เลยสิ่งแรก
ข้อสองค่ะหยุดณตรงนั้น
ต้องต้องหยุดก่อนเนาะ ถ้าไม่หยุดทำอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> ต้อง stop ก่อน ทุกครั้งที่มี collision เราไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เราต้อง stop at the scene of the accident นะคะถ้าไม่หยุดนี่ก็ไปทำอะไรต่อไม่ได้เนาะ มาดูข้อที่สอง Which vehicle should allow extra room อ่าต้องเพิ่ม extra room เมื่อเรา overtake คะคันไหนเอ่ย
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์สาเหตุเพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันจะ
สเวิร์
swerve คือหักหลบเลี้ยว หรือบางทีโดน wind ใช่ไหมลมพัดออกจากนอกเส้นทาง จักรยานมอเตอร์ไซค์นะคะต้องระวังเวลาขับต้องเพิ่ม extra room ในการ overtake
น้องใหม่ผ่านแน่
โอ้
แน่นอน
<laughs>
You traveling within legal speed limit อ่าเราขับมาเรื่อยๆ ด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด แล้วมี another motorist ก็คือมีรถอีกคันนึงนะ เนี่ย จงใจกำลังกำลังตั้งใจว่าจะ overtake เราอ่ามาจากข้างหลังเรานะจะ overtake เรา Should you stop เราควรจะหยุดให้รถคันนั้นไหม หยุดไหมคะ
อืม
ประการแรกเลย
ไม่
ไม่ต้องหยุด ถ้ามีคนขับต่อมาตามหลังเขาอยากแซงเราจำเป็นต้องหยุดไหม
ต้องหยุด
ไม่ต้องหยุดเพราะนั้นตัดข้อที่มี yes yes ทิ้งไปก่อน เพราะนั้นเหลือสองข้อ ข้อที่หนึ่งบอกว่า no, not under any circumstances ก็คือไม่ไม่ต้องหยุดทุกกรณีเลย แล้วก็ข้อที่สาม no unless you in a safe position to prevent the driver properly ก็คือไม่ต้องหยุดอ่าถ้าตราบใดที่เราอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย จากผู้ขับขี่คนนั้น เพราะนั้นเอาข้อไหนคะ
ข้อสาม
ข้อหนึ่งจะหยุดทำไมขับขับอยู่เขาจะแซงก็แซงไปสิจริงเปล่าจะไปหยุดให้เขาทำไม ยกเว้นรถรถอ่าอ่า ambulance รถตำรวจรถ emergency ใช่ไหมเราต้องหยุดแต่อันนี้เขาไม่ใช่รถ emergency ก็ขี่ก็ขี่ของเราไปเรื่อยๆเขาอยากแซงก็แซงไปจะหยุดทำไมนะคะไม่ต้องหยุดนะคะ <laughs> บอกน้องใหม่ว่าหนูเกรงใจเขาหนูก็เลยแอบให้เขาไปก่อน
เพราะว่าเห็น safe เห็น safe อยู่ข้อข้อสาม
แต่มัน มันมาหลอกเราไง ถ้าเรานึกถึงความเป็นจริง เอ๊ะ มีคนอยากแซงเราต้องหยุดให้เขาด้วยเหรอ มันไม่ต้องหยุดนะคะ ไม่ต้องหยุดไปเรื่อยๆของเรา เดี๋ยวเขาแซงเขาก็หาทางแซงของเขาเอง ต่อมาค่ะ you involved in the accident อ่ะเราเข้าไปสู่ accident อีกแล้วนะคะ แล้วก็มี someone นะคะ เกิด neck injury บาดเจ็บบาดเจ็บที่คอนะคะอ่า Where should you find out other driver involved what uh, what should you find out ก็คือเราควรจะหาข้อมูลอะไรจากผู้ขับรถคันนั้น อืมโจทย์มายาวๆโจทย์มายาวๆให้เรางงนะคะ แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ ถ้าเราเจอ accident อืม เราต้องขอข้อมูลอะไรจากคนขับรถอีกคันที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ ขอข้อมูลอะไร
ข้อ
ชื่อเขาที่
ข้อ driver name address number
แล้วก็
ข้อหนึ่งป่ะ
insurance detail อ่า ใช่แล้วนะคะ เราต้องขอข้อมูลนี้นะคะ ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยอะไร <laughs> เผื่อโทรนัดหมายคุยกันเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โจทย์มายาวๆนะ แต่เราต้องหาหาจุดที่เด่นจุดเด่นให้เจอนะคะ First M O T อ่า will need เมื่อไหร่
สามปี
เมื่อ new car มีอายุครบสามปี ถัดมาค่ะ ข้อนี้นะคะ You should never overtake cyclist เมื่อไหร่ เราจะไม่แซงจักรยานในกรณีใดบ้าง ข้อหนึ่งบอกว่า where the road narrow ก็คือเมื่อถนนมันแคบๆ ข้อที่สองเมื่อเรา approach roundabout ก็คือเมื่อเราจะเข้า roundabout เนาะ แล้วก็อันที่สาม immediately before making left turn ทันทีเลย
พี่ว่า
ที่เราจะแซง หรือว่าถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อ
แมนแล้วเก่งมากนะคะ <laughs> ถูกทุกข้อเลย ข้อต่อมา มี strong wind อ่ะ keyword อยู่ตรง strong wind เสร็จแล้วจะ overtake motorcyclist จะต้องแซงยังไง ข้อหนึ่งบอกว่า overtake มอเตอร์ไซค์แบบ as wide as possible ก็คือให้กว้างมาก ๆ เท่าที่จะทำได้ หรือข้อ B stay นะคะ close to motorcycle ในขณะที่ overtake หรือข้อ สาม pass as soon as you can คือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือ pass with the speed อ่าผ่านด้วยความเร็วที่เรามั่นใจว่าเราจะ complete overtake ได้ quickly
ข้อหนึ่ง why
ข้อหนึ่งเนาะก็คือเวลาจะแซงต้องเพิ่มช่องว่างกว้างๆหน่อยก็คือตอบข้อหนึ่งนะจำ keyword ตรง wide เนาะเพิ่มความกว้างในการแซงก็คือ give extra room นั่นเอง Not reverse your vehicle อ่าเราจะต้องไม่ถอยหลังรถของเราในกรณีใด ข้อที่หนึ่งบอกว่าใน area ที่มี many building นะคะแล้วก็มี as well as stationary อ่ารถที่จอดอยู่นิ่งๆ หรือ moving vehicle หรือรถที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ข้อที่สอง further than necessary เยอะยาวกว่าที่เราจำเป็นจะต้องถอย หรือข้อสาม into the side road ถอยหลังเข้าเข้าซอยนะหรือ for longer than the length of one car ยาวเกินกว่าความยาวรถหนึ่งคันการถอยหลังเนี่ย ห้ามถอยตอนไหน
ห้ามถอยเกินข้อสอง
เกินกว่าที่เราจำเป็นก็คือตอบข้อสองนะคะ ก็ถอยเท่าที่จำเป็นไง คุณต้องที่นี่ travel บน ice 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 อ่า ice ice keyword เจอตรงคำว่า icy เพราะนั้นเวลาจะขับบน icy มันจะต้องใช้
เกียร์สูง
เออเก่งมากเออใช้เกียร์สูง as possible นะ เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมเราเราเริ่มจำ keyword ได้เราก็ทำข้อสอบได้นะคะ ถัดมาถัดมาอ่ะดูภาพดูภาพ ไฟแดงอยู่เนาะจักรยานก็อยู่ข้างๆเราอ่ะทีนี้มาดูข้อสอบถามว่า เราอยู่ข้างหลังจักรยานที่ traffic light ทีนี้เมื่อ traffic light change เราจะต้องทำยังไงเอาไงคะ ถ้าเจอจักรยาน give plenty of room give plenty of time ใช่ไหม
ทาย ข้อข้อ
stay well back อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นไปดูข้อไหนใกล้เคียงที่สุด
ข้อสาม
ข้อสิบ
Try to move before
ก็คือ allow cyclist time and room to move อืม
โอเค โอเคโอ้
นะจำจำ keyword ให้ได้นะคะจำ keyword ให้ได้
อืม
ไปถัดไปถัดไป อ่ะลากลากลาก towing towing อ่า trailer บนมอเตอร์เวย์ความเร็วเท่าไหร่ได้สูงสุด
หกสิบ
หกสิบนะ
เก่งอ่ะ
เก่งมากเลย อ่ะ ทีนี้ทีนี้ดูนะ
น้องใหม่อ่ะ
น้องใหม่เก่งเนาะ เรากำลังขับรถบน vehicle นะที่มีถนนที่เป็นแบบ
เราไม่ได้เรื่องเลยอ่ะห้าสิบแล้วมัน
slippery คือถนนเปียกถนนเปียกนะคะถ้าถามว่าถนนเปียกเนี่ย
เปลี่ยน
เราจะต้อง leave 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 gap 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 ช่องว่าง เท่าไหร่ ถนนเปียกค่ะ
Four second
four second เก่งมาก ต่อไปค่ะ มีสามเลนสามเลนบนมอเตอร์เวย์สามเลนบนมอเตอร์เวย์แล้วเลนขวาเลนขวาใช้ทำอะไร
แซง
แซงเท่านั้น overtaking โอ้ง่ายเนาะเห็นไหมถ้าจำ
เออ for overtaking
keyword ได้มันจำได้ไง
เย้
แต่ประเด็นคือ <laughs> จำ keyword ไม่ได้
ที่ตอนสอบมันจะแปลเป็นไหมเนาะไม่ได้
ข้อสอบมันจะ slightly different นะคะ เวลาที่เราไปทำของจริงมันจะสลับหน้าสลับหลังแต่ให้เราสังเกต keyword ให้ได้ ถัดไปถัดไปกำลังสนุกนะ police police อ่า police flash headlight ใส่เรา แล้วก็ point point to the left เราต้องทำยังไงคะ
เราก็ต้องก็ต้อง
Pull over to the left.
เราก็ต้องจอดเนาะ
ชิดซ้ายชิดซ้าย
pull over to the left เขาจะเขาจะแฟลชไฟหน้าใส่เรา
ปูโอ
เสร็จแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็
ปู โอ
point to the left แปลว่าให้เราเข้าจอด เราก็ต้อง pull over to the left โอ้ อากาศเป็นไงคะเนี่ย ฝนตกฝนตกหนักอ่ะฝนตกหนักแล้วมาดูข้อสอบถามว่า
ตกตก
เลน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 บนมอเตอร์เวย์อ่าถนนก็เปียกเนาะ
โอ้
ทีนี้สเปรย์สเปรย์ก็คือพวกละอองน้ำเนี่ยนะคะ มัน affect visibility ของเรา เราต้องทำยังไง
เราได้
ดูซิ keyword อยู่ตรงไหนเอ่ย เปิดอะไร เปิดอะไรเอ่ย เปิด hazard light ไหม
ไลท์ เปิดไฟ
หรือเปิด fog light หรือเปิด front fog light หรือเปิด dip headlight
ฟอนฟอกไลท์
Dip headlight.
dip headlight
อ๋อ
Fog จะเปิดก็ต่อเมื่อ
ผิด
visibility น้อยกว่า หนึ่งร้อย เมตร
เมตร
มี thick fog แล้วก็ visibility less than หนึ่งร้อย เมตร แต่ในกรณีนี้ไม่ได้บอกว่าน้อยกว่าใช่ไหมแค่แบบว่า visibility มัน poor เฉยๆ ก็เปิด dip headlight ก็พอนะ hazard light ไม่เกี่ยวนะ hazard light เปิดกรณีที่มี hazard ahead ถัดไป สนุกไหมคะ You forget to switch off your fog light ฮึเกิดอะไรขึ้นบ่านี้ จะจะเกิดอะไรถ้าเราลืมปิดไฟ fog light ข้อที่หนึ่งบอกว่า make the light less bright for the future คือจะทำให้ไฟเนี่ยแสงอ่อนในอนาคต หรือว่า damage your battery โอแบตเตอรี่เราจะพัง หรือว่า affect engine power เครื่องยนต์เราจะพัง หรือข้อที่สี่ represent breach of the law ก็คือเราจะ breach คำนี้แปลว่าเราจะแหกกฎหรือว่า
ข้อสี่
เอ่อแหกกฎผิดผิดกฎอ่ากำลังคิดคำศัพท์ภาษาไทย ผิดกฎหมายผิด law เพราะฉะนั้นหนึ่งแหละผิด law สองมันจะทำให้คนอื่นสับสนระหว่าง fog light กับ brake light ของเราใช่ไหมคะ คนอื่นอาจจะสับสนได้ ถัดมาถัดมาถัดมา ถ้าเราต้อง park ในโซนที่เป็น สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลากลางคืนเราต้อง park ยังไง ต้อง leave อะไร
ซ้ายมือแล้วก็ leave parking light on
leave parking light on แล้วจอดข้างไหนข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างซ้าย
ทางซ้าย
ข้างซ้ายเพราะนั้นอยู่ข้อไหนคะ left side กับ parking light on เก่งมากดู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 
Left side of the road
roundabout มีทางม้าลายด้วย
คนจะข้าม
แล้วก็มีคนด้วยดูเหตุการณ์เสร็จแล้วมาดูคำถาม เขาบอกว่าเราเข้าใกล้ roundabout แล้วเราเห็นคนเดินเท้า เขาถามว่าใครต้อง give way
อยู่
เราเนาะเพราะว่าเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นทางม้าลายใช่ไหมทางม้าลายเนี่ย ถ้ามีคนรอข้ามเราต้องเป็นคนหยุด เพราะนั้นเราต้องเป็นคน give way ให้เขาตอบอยู่นะคะ ถัดมาถัดมา pedestrian มี red and white stick หมายถึงอะไรคะ ไม้
ข้อสาม
หูหนวกและตาบอดข้อสาม blind and deaf ถัดไปค่ะ เมื่อเราจะ turning left to side road อืมเราจะเลี้ยวเข้าซอยใช่ไหม เสร็จแล้วเขาบอกว่า hazard อะไรที่เราต้อง watch out คือระมัดระวังมาก ๆ เลย
Pedestrian
ระวังคนเดินเท้า pedestrian เก่งมากค่ะ ดู roundabout เราเราสีแดงแล้วเขาก็สีส้มนะ ของเราสีแดงนะ บางคนถามอ๋อก็หนูคิดว่าหนูเป็นสีส้ม <laughs> ไม่ใช่เราสีแดง เราสีแดงนะเราเข้าใกล้ mini roundabout แล้วเราต้องทำยังไงเอ่ย เราต้องทำยังไงคะ give way ให้ใคร
Give way ให้ the right
give way ให้คนที่มาจากทางขวามือ เพราะฉะนั้นนะคะ keyword อยู่ตรงนี้ give way กับ your right traffic on your right สีส้มมาให้เรางงเฉยๆเนาะ <laughs> ถัดมาถัดมาข้อนี้ถามว่าอะไรเนี่ย เมื่อเรา been disqualified เออ คือเราหมดสภาพการขับขี่ใบใบขับขี่เราหมดสภาพหมดอายุหมดถูกตัดสิทธิ์นั่นเอง ถูกตัดสิทธิ์ถูกยึดใบขับขี่นะคะ แล้วทำยังไงเราถึงจะ get driving license again อืมข้อไหนวะ ข้อหนึ่งบอกว่า resist all test after period ของ disqualification has conclude ก็คือให้เราเนี่ยนะทำการ test ใหม่หมดเลยหลังจากที่ระยะเวลาของการขับขี่ของเราเนี่ย สิ้นสุดแล้ว คืองดงดถูกยุดอ่ะเขาอาจจะบอกว่าห้ามขับหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราให้ทำหลังจากนั้น แล้วก็ apply for duplicate driving license duplicate แปลว่าอะไรเนี่ยงงนะคะ อ่านอ่านข้ออื่นก่อนแล้วกัน
If
pay นี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว pay นี่ไม่ต้องถามข้อนี้ข้ามไปเลยนะคะเพราะว่า pay นี่ผ่อนผันค่อยๆทยอยจ่ายได้หรือจ่ายไปก่อนหน้านั้นหมดแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นตัดข้อที่เป็น pay ทิ้งนะ ข้อที่สองสามบอกว่า resist all driving test ก็คือทำการทดสอบใหม่หมดเลย and examination of behavior แล้วก็พฤติกรรมด้วยทดสอบพฤติกรรม and skill at the time that suit you แล้วก็ทักษะอื่นๆ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณ หรือข้อสุดท้าย resist all tests after period disqualification has cancelled อ่าก็คือหลังคือ after ใช่ไหม after หมายถึงว่าหลังจากที่ตัว disqualification นั้นมันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ apply for a new driver เอาข้อไหน
มันต้องทำใหม่หมดเลยอะค่ะใช่ไหม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อไหนดี
ใหม่หมดเลย
มันเหมือนทำใหม่หมดเลยทุกอันเลย
ใช่ <laughs> ข้อสามเหรอ
เนี่ย
ข้อสามกับข้อหนึ่งเหรอว่าไง
ข้อไหนดี เออ อันอันนี้ก็ all test นะ อันนี้ก็ all test เออ ข้อไหนดี
ข้อ
ตอบข้อสี่ทำเสมือนว่าเราเป็น
อืม
new driver เลย อืมทำเสมือนว่าเราเป็น
อืม
new driver เลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้น keyword มันอยู่ตรงนี้เนาะ all C all test สอบใหม่หมด
นี่
แล้วก็เหมือนเสมือนว่าเราเป็น new driver นะคะข้อถัดไป ข้อนี้เรายังไม่เคยเห็นก็เลยงงๆนิดนึงนะเอาทีนี้จำได้แล้วเนาะจำได้แล้ว ถัดมาข้อนี้ busy road busy road busy road เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น เราพบว่าตัวเองนะคะ traveling against oncoming flow traffic คือเราวิ่งสวนทางกับการจราจรที่กำลังไหลเวียนมา คือเอาง่ายๆผิดทางไปผิดทางทำไงดีคะ ถ้า busy road ถ้าเรารู้ตัวว่าเองเนี่ยขับผิดอ่ะ
อืม เอ่อ pull in a side road
ไปไปไป turn around ใน side road ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ข้อสอง
turn into a side road then turn around ห้ามมาถอยหลังหรืออะไรอยู่ตรง main road เพราะว่า main road มันจะ busy เราจะไปขวางการจราจรคันอื่นโอ้ดูสภาพอากาศก่อนเป็นไงคะ หมอกหนาเนาะเขาถามว่าเนี่ยหมอกหมอก foggy แล้วคุณต้อง stay well back จาก vehicle in front เพราะว่าอะไร
In case stop เหรอคะ
In case fog light นี่ไม่ใช่เนาะ
stop
in case เขา change direction in short notice หรือว่า in case brake light ของเรามันดับมันไม่
ข้อหนึ่ง
in case เขา stop แบบว่ากระทันหันนะคะเราจะได้เบรกทันเวลานะคะ ข้อต่อมาค่ะ อ้าว เราไปเจอ accident อีกแล้วอ่าทีนี้มีคน unconscious แปลว่าหมดสติอยู่ อะไรคือ highest priority ของเรา คือสิ่งสำคัญจำเป็นที่สุดเลย ลำดับความสำคัญมากที่สุดเลย ต้องเช็คอะไรก่อนถ้าเขา unconscious จำได้ไหม
Air Airway
airway airway เช็คว่าเขาหายใจหรือเปล่า เพราะนั้น keyword อยู่ตรงนี้ airway กับ breathing ใช่ไหมคะอืม keyword อยู่ตรง airway นะคะ ต้องเปิด airway เขาออกให้เขาเช็คเขาหายใจไหม เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้อยู่บน motorway นะคะ แล้วเราต้องการ planning to turn off the next junction คือเนี่ย ก็คือ next junction ตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นทางออกเนาะ เราจะออกจาก motorway แต่ unfortunately เราขี่เลย miss ค่ะ เราต้องทำยังไง
ไปหาทางแยกต่อไป
ไปหา next junction เพราะนั้นก็ carry on จนกว่าเราจะถึง next junction ง่ายๆนะคะ
Next
ไม่ยาก ถัดไปค่ะ roof rack roof rack ที่เก็บของบนหลังคาจะส่งผลกระทบเรื่องอะไรเรา
Increase fuel consumption
นะเปลืองน้ำมัน เพราะนั้นใช้คำว่า increase ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะ fuel consumption increase อัตราการเผาไหม้เชื้อเพลิงเปลืองน้ำมันนั่นเองนะคะ Revert into side road ถอยหลังเข้าซอยนะแล้วเราไม่ชัวร์ unsure ไม่ชัวร์ว่ามันเคลียร์ไหมต้องทำยังไง
Get out of car and check.
Get out แล้วก็ออกไปเช็คด้วยตัวเองเก่งมาก โอ้ นี่อะไรเอ่ย ขับรถลงเนินค่ะนะคะ going down steep hill อะไรที่จะช่วยให้เรา control vehicle ของเรา ใส่เกียร์อะไร
เกียร์ต่ำ
เกียร์ต่ำเก่งมากโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมนะ
น้องผ่านแน่เลย
เริ่มจำ keyword ได้แล้ว เวลาทำข้อสอบก็จะง่ายนะคะ ไม่ต้องอ่านทุกตัวนะ keyword ก็พอ ถัดมาถัดมา ดูดู อันนี้อะไรเนี่ย vehicle เรา break down in a tunnel สิ่งแรกที่เราต้องทำ สิ่งแรกที่เราต้องทำ ข้อหนึ่งบอกว่า switch your hazard light on แล้วก็ call for breakdown company โทรหาบริษัทใน breakdown เนี่ยนะคะ หรือว่า get out of your car แล้วก็ flag down ก็ปักธงเพื่อจะช่วยเหลือให้คนอื่นรู้ว่าเนี่ยเราพังนะ เราเสียนะ หรือ get out of your car and stand behind ยืนอยู่ข้างหลัง เพื่อจะโชว์ other driver ว่าเราไม่ moving หรือ wait in your car until breakdown is report to the police เอาไหนดี
ข้อหนึ่ง Switch your hazard light
ใช่ไหมมันต้องเปิดไฟก่อนเนาะถ้าไม่เปิดไฟแล้ว คนอื่นเขาก็ไม่รู้สิจริงไหม เย่ถูกนะคะ โอ้ อะไรเอ่ย ทางข้ามทางข้ามแล้วกำลังเป็นไฟเขียว แล้วก็มีคนกำลังข้ามด้วยนะคะ เขาบอกว่าเราอยู่ที่ Pelican Crossing older person กำลังข้ามอยู่เนี่ย แต่ว่า traffic light ก็เปลี่ยนเป็นสี green แล้วเราต้องทำยังไง ก็ต้องรอให้เขาข้ามเสร็จเนาะใช่ไหมคะ
Give
เออเขายังข้ามไม่เสร็จอ่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะ Flash flash your headlight ไหม
ไม่
เพชร no no ดูหอย
Remove
อ่าแล้วแล้วก็ข้อสองบอกว่า remain stationary ก็คือหยุดอยู่กับที่นิ่ง ๆ จนกว่า person คนนั้นจะไปถึง footpath
ข้อนี้
นะจนกว่าผู้ชายคนนั้นจะขึ้นไป footpath หรือว่า rev car engine เร่งเครื่องบึ้นบึ้นอย่างเงี้ยใส่เขา เขาจะได้ข้ามไวๆ
อืม
หรือ give the person wave โบกมือให้เขา เอาข้อไหนดี
ข้อสอง
ข้อสองนะคะสองเก่งมาก
สอง
ถัดไปถัดไป
โอ้ ninety-two percent
เราไปถึง unmarked cross road ใครมี right of way
ไม่
unmarked road
None of both
no one no one นะเก่งมาก ไม่มีใครมี priority ในกรณีที่ traffic light พังหรือว่า unmarked road นะคะ เราไปที่ along country road อ่า เสร็จแล้วเราเห็นม้า horse horse เราต้องทำยังไง
ข้อสี่ข้อสาม
ก็คือขับผ่านแบบ slowly แล้ว ก็ give plenty of room เก่งมากค่ะ
Slow slow
เยี่ยมเยี่ยม handheld phone ring โอ้ โทรศัพท์ ring ขณะที่เรากำลัง driving เออ เราจะ accept the call ได้ตอนไหน
อืม
When you save place
เราต้องหยุด
เมื่อเรา stop ใน safe
Save
หยุด
place แล้วก็ถูกกฎหมายด้วย
เซฟเซฟ
เพราะนั้นข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่งนั่นเอง one you have stop เมื่อเราหยุด in legally permit place ในสถานที่ที่แบบว่าถูกกฎหมาย ถัดไป left hand lane ของ motorway ใช้สำหรับทำอะไร
Breakdown
left hand lane เลนซ้าย เลนซ้ายสำหรับ normal การวิ่งทั่วไป ถ้าเป็น breakdown จะเป็น hard
Hard shoulder
hard shoulder ใช่ ก็คือเลนซ้ายนี่เป็นเลนสำหรับวิ่งทั่วไปเลย เลนขวามีไว้สำหรับแซง โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขับลุยน้ำค่ะพี่น้อง ลุยน้ำลุยน้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อเราขับลุยน้ำหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรนะ ที่เราเรียนมา
Respect
test brake แล้ว test brake อยู่ตรงไหนเอ่ย ข้อหนึ่งบอกว่า stop อ่าไม่ใช่ stop เราเราไม่ต้อง stop ใช่ไหมข้อสอง stop ก็ไม่ต้อง stop อันนี้ test brake ตรงนี้เห็นไหม test brake อ่านะคะ ส่วนเช็คอันนี้ exhaust เนี่ยก็คือท่อไอเสียไม่เกี่ยวเนาะเพราะนั้นตอบข้อสามเช็คนะคะ test brake บางทีเราอ่านไม่ออกทุกคำแต่เราหา keyword ไงแล้วก็ข้อไหนไม่ใช่ให้ตัดทิ้งไปก่อนมันจะได้เหลือตัวเลือกน้อยลงถูกต้องไหมคะ แล้วหลังจากนั้นมาดูพิจารณาตัวเลือกที่เหลือ ถัดไป Collision อีกแล้ว ชนกันอีกแล้วนะคะ อะไรที่จะช่วย reduce risk of neck injury การบาดเจ็บที่คอ อะไรคะ เขาบอ กว่า holding your neck upright ก็คือต้องมีที่เนี่ยแบบมาตั้งคอคุณให้ตรง
Holding you
หรือ properly adjust head restraint ก็คือเราต้องปรับพนักพิงหนังหลังศีรษะเราเนี่ยให้เหมาะสม
ให้เรียบร้อย
หรือว่าข้อที่สามเกี่ยวกับ steering wheel พวงมาลัยเกี่ยวไหม
Philip ไม่
ตัดทิ้ง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
seat belt เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่
ไม่เกี่ยวอ่ะเพราะฉะนั้นคอเราต้องอะไรคะ
ข้อสอง
head restraint keyword อยู่ตรงนี้ ต้องปรับ adjust ก็คือปรับให้ properly คือเหมาะสมนะคะ ถ้าเป็น hold your neck upright เนี่ยนึกถึงคนที่ดามคอนึกออกว่าที่ไปโรงพยาบาลคอเคล็ดแล้วเขาใส่ที่ดามคอนึกถึงอันนั้นอ่ะ <laughs> ให้ตั้งคอให้ตรงอ่ะ อ่า ต่อมา สไตล์ diving แบบไหนที่ risk มาก ๆ เลย
Competitive
แข่งขันกัน competitive นะคะ เก่งมาก ๆ เลย ต่อมาค่ะ someone injury ที่ arm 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 แขนแขน
Accident
เป็น
person can move it นะ can move แขนได้ แต่ว่า it is bleeding เลือดออกเลือดออก เขาเลยถามว่าแล้วทำไมต้องให้คนนั้น keep the arm upright ต้องให้ยกแขนไว้
Reduce bleeding
เพื่อลดเลือดการเลือดออกเนาะเลือดลดการตกเลือด it help reduce the bleeding เก่งมากค่ะ คุณถือใบขับขี่ full อันนี้นะคะ แล้วเขาถามว่าถ้าเราจะไป supervisor ใครเนี่ย เราต้องถือกี่ปีก่อน
สามปี
สามปีเก่งมาก
สามปี
ต้องมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ต่อมา national speed limit outside lane ของ motorway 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 เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อ่าจะเลนไหนก็แล้วแต่ motorway คือวิ่งได้ เจ็ดสิบ นี่คือสูงสุดนะ
Seventy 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 seventy
เรา slow down quickly บน motorway เพราะว่ามี hazard เราต้องทำยังไง
Flash your head
ตัดไลท์
เราก็ต้องเปิด hazard light ของเราด้วย คนข้างหลังจะได้รู้นะคะ
อ่ะ Switch on โอเค
เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย เราขับรถอยู่อ่า ข้างหน้าข้างหน้าเราเห็นรถบัสอยู่ที่
Ahead up
stop stop อยู่
อ่ะ
เราต้องทำยังไงคะ
you should เราก็ต้องช้าๆก่อน
เราต้องระวังอะไรมากที่สุด เวลา เห็นรถบัสเนี่ย
Prepare to slow down
เราต้องระวังคนขับเดินเท้าด้วยเนาะ
ข้อสี่ไหม
แล้วก็ขับช้าๆ แล้วก็ give way เผื่อบางทีบัสมันจะ move ออกมา
ข้อสี่
แล้วก็ระวังอะไร pedestrian ที่จะ walk behind the bus หรือ in front of the bus ด้วยนะคะ เอ่อ เราจะ drive over footpath ในกรณีไหนคะ
เอ็น ที Property
เราจะไป property ของเราจะเข้าบ้านเนาะ เลี้ยวเข้าบ้านก็ตอบนี่ค่ะ ข้อที่สี่ property โอ้ นี่ภาพนี้คืออะไรเอ่ย เรากำลัง park facing downhill คืออยู่เนิน อยู่บนเนินแล้วเราหันหน้าลงเนินแล้วเราจอดตรงนั้น เราต้อง park ยังไง park ยังไงเอ่ย หมุนล้อไปทางไหน
ครับ หมุนล้อไปทางขวา
หนึ่งหมด เฟิร์
หมุนเถอะหมุนล้อไปทาง curb หมุนทางไปทาง curb
ทาง เอิบ
เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนเอ่ย หมุนล้อไปทาง curb อยู่ตรงไหน
เพื่อ
ข้อสาม
Turn the steering wheel toward toward ก็คือไปทางหันหน้าไปทางนั้น ไปทาง curb แล้วก็ใส่ handbrake ด้วย เก่งมาก
เย่
ถัดมาค่ะ อ่า large vehicle ค่ะ เห็นไหมมันเปิดไฟเลี้ยว ขวา แต่ว่าตัวเองอ่ะมาอยู่เลนซ้าย อืม นะคะเขา signal right but start to move to the left เราต้องทำยังไง
เขา เขายัง
ข้อสอง
Slow down แล้วก็ let it turn นะคะ เก่งมาก ข้อถัดไปค่ะ เอ่อ first to help motorcyclist ที่ injury สิ่งแรกที่เราจะต้องช่วยมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับบาดเจ็บที่ accident แล้วก็เราบอกว่า don't do not remove helmet ก็คือห้ามถอดหมวกกันน็อก unless เว้นแต่ว่า ห้ามถอดหมวกกันน็อกห้ามถอดหมวกกันน็อกของมอเตอร์ไซค์เว้นแต่ว่าอะไรคะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำอืม it essential นะคะ Uneven tire wear ก็คือ อ่า ยางของเรานะคะ ลมยางของเราอะนะคะ สามารถส่งผลกระทบถ้าลมยางของเราไม่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องหรืออะไร เออไม่ใช่ไม่ใช่ ดอกยาง ดอกยางพูดผิดไม่ใช่ลมยาง ดอกยางของเราอ่ะมันสึกหรอหรือมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อระบบไหนมากที่สุด
เบรกอะค่ะ
แล้วเบรกมันอยู่ข้อไหน
ไม่มี
ใช่ไหมไม่มีเพราะนั้นเกียร์ใช่ไหมตัดข้อไม่ใช่ทิ้งก่อน เกียร์ไม่ใช่ exhaust เนี่ยท่อไอเสียใช่ไหมระบบไอเสียไม่ใช่ cooling system น้ำมันหล่อเย็น ไม่ใช่เพราะนั้นเหลือกันนี้เนาะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
จริงๆแหละมันต้องเป็นเบรกแต่ว่ามันไม่มีคำว่าเบรกเราก็ตัดข้อที่ไม่ใช่ทิ้งไปก่อนนะคะ เก่งมากเลยอ่ะนี่นะผ่านแน่นอนนะคะ อย่างนี้ผ่านแน่นอน ต่อมาต่อมา
น้อง น้องใหม่นะพี่รัฐ
อยู่ level crossing อ่าอยู่ทางรถไฟทางรถไฟ ทางรถไฟนะ red light นะ red light ยัง flashing after the train has passed เราต้องทำยังไงคะ
รอต่อไป
รอก่อนเผื่อมันมีอีกขบวนหนึ่งนะคะ เก่งมาก ๆ เลย ถัดไปค่ะ เรานะกำลัง traveling มาเรื่อย ๆ นะคะ ด้วย legal speed limit ของเรานี่แหละนะ แล้วมีมอเตอร์ไซค์ behind มอเตอร์ไซค์ข้างหลังเรา flash headlight ใส่เรา เราต้องทำยังไง Wave ไม่ใช่ wave ตัดทิ้งโบกมือไม่ต้อง Accelerate เร่งคันเร่งเพื่อ leave gap เหยียบคันเร่งต่อไปก็ไม่ใช่เนาะ Keep traveling at your chosen speed ก็คือให้เราขับรถในความเร็วที่เราอยู่นั่นแหละนะคะ The driver will overtake after judging it safe to do so มอเตอร์ไซค์จะตัดสินใจ overtake เราเมื่อมัน safe to do so หรือ brake sharply อ๋อ brake sharply ไม่ใช่ เพราะนั้นข้อที่ถูกคือ
ข้อสาม
ขับของเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาก็หาทางแซงของเขาเองอะนะคะ หรืออีกข้อหนึ่งนะ ที่เราเรียนมาก็คือให้เรา reduce your speed เพื่อที่ว่าจะได้มี gap ระหว่างรถของเรากับรถคันหน้าเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอ่าอ่าเพื่อที่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามาแซงเราแล้วเขาจะได้ไปอยู่ใน gap ที่เราเว้นไว้นะอันนี้ก็เผื่อเราเจอถ้าไม่มีอันนี้เราก็ใช้ตอบอันนี้ได้นะคะอ้าวจบแล้วเหรอกำลังสนุกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม you have passed เก่งมากเลยอ่าเดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จำได้หมดเอง